สวัสดีครับ โอ้ วันนี้เกือบไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวพามาดู ผ่อนยังไม่ถึงปีเลยครับ เนี่ย โอ้ไม่รู้มันขึ้นอะไร เป็นอะไรแบบนี้ไม่รู้ครับนี่ อยู่แบบนี้ ตั้งแต่ตอนเช้าครับชาร์จทิ้งไว้ ตั้งแต่กี่ เที่ยงคืน ชาร์จตั้งแต่เที่ยงคืนครับ นี่เครื่องที่ผมใช้ เป็น Samsung A54 ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมดู พอผมกดเนี่ยนะครับ อันนี้ตัวปิด อันนี้ตัวลดเสียงครับ พอกดนะครับ แช่ไว้นานๆ เหมือนกับกดรีเซ็ตเครื่องใหม่ครับ นี่มันดับแล้วครับ แล้วมันขึ้นมาปึ๊บมันขึ้นอยู่อย่างนี้เลยครับ ตื่นมาก็เห็นมันเป็นแบบนี้แล้วครับตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกครับ ข้อมูลนี่ ก็อยู่ในเครื่องนี้ ก็ ตั้งแต่เช้า ไม่ได้กินข้าวไม่มีตังค์ จะโทรหาใครก็โทรไม่ได้ แต่เราก็โอ้โห อดข้าวไป วันหนึ่งเต็มๆ ก็อารมณ์เสียเลย เดินทำนู่นทำนี่ล้างรถอีก ล้างรถก็โดนเขาว่าอีก เขามาบอกผมว่าเขาไม่อยากจะเสือก <laughs> ผมก็ยังงงอยู่ไม่อยากจะเสือกไม่อยากจะมาว่า เขามาว่า ล้างรถตรงนี้ เจ้าของเขารู้ไหม ก็ เขาไม่รู้หรอก แต่ก็คือว่า มันจะมีกล้องอยู่นะนี่ตัวหนึ่ง แล้วฝั่งนี้ตัวหนึ่ง อันนี้แกก็รู้นะครับว่า ใครทำอะไรทำอะไรอ่ะ เขาก็ไม่ว่านะครับ เขาว่าล้างรถ ทั้งคันน่ะ มันใช้น้ำเยอะก็เยอะจริง ผมก็ยอมรับครับแต่ก็คือว่า เจ้าของตรงนี้น่ะแบบ ประมาณว่าเช่า เจ้าของที่เขาเช่าอ่ะ เขายังไม่ว่าเลยครับ แล้วคุณมาเสือก เผือก อะไร ผมก็งง เขาว่าเป็นหูเป็นตา เป็นหูเป็นตา แบบ ยังไง ไอ้เป็นหูเป็นตาผมก็เข้าใจอยู่ แทนที่จะเดินมาบอกผมว่า หนุ่ม เจ้าของเขา รู้ไหมว่าหนุ่มล้างรถได้ขอเขายังอะไรประมาณนี้ เขาไม่พูดนะครับเขามาว่าผมช็อตๆๆๆๆเลย เขาว่าเขาเป็น เมีย เก่าอะไรสักอย่างนี่แหละผม ไม่ค่อยอยากจะจำหรอก เรื่องแบบนี้นะครับ แต่ก็คือว่า ช่างเจ เขาไม่ว่านะครับผมก็เลย ปั๊บ เดินไป อะไรวะยังไง ผมว่าสมอง error เลยทีนี้ ผมก็เลยแบบเดินไปยืมโทรศัพท์ ลูกน้องพี่เจนะครับพี่ช่างเจนะครับก็คือว่า โทรหาช่างเจเลยใส่ซิมผมเครื่องนี้มันก็ error รวนอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยอยู่อย่างนี้แหละต้องเข้าศูนย์ ผมก็เลยโทรไปหา ฮัลโหลพี่ ผม ล้างรถได้ไหม แกก็บอกว่าเอ้ยงั้นล้างไปไม่เป็นไร แล้ว อะไรวะแล้ว อะไรวะเมื่อกี้จะพูดอะไรเมื่อกี้ลืมเลยแล้วประมาณว่าแบบ ล้างรถได้ไหม เขาก็ให้ล้างนะครับ เขาก็ล้างไปไม่เป็นไร แล้วเขาบอกว่า น้ำมันหมดเยอะ ล้างทั้งคันเลยนะพี่เอ้ยก็ล้างไปไม่ต้องไป สนใจอะไรหรอก พี่ให้ล้าง ผมล้างได้แต่ข้างนี้ข้างเดียว นะครับ แต่แกดีนะ ช่างเจอะ แต่เหมือน ภาพมันยังไงอะ อันนี้ซื้อเครื่องใหม่ครับนี่ เครื่องใหม่ใช้รุ่นไอ้ Oppo อะไรวะ ให้ดูแต่ภาพชัดอยู่นะ ก็โอเคอยู่ครับถ้าซูม ก็โอเคอยู่นะ โอ้ท้องอืด อะไรเนี่ย Oppo A18 ซื้อที่ เดอะมอลล์อะไรเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้ผมอยู่ อะไร <laughs> ที่เขาเรียกว่าสี่แยกเปิ้ลเปิ้ลอะไรนี่แหละโนเปิ้ลโนเปิ้ล สี่แยกโนเปิ้ล หรือมอศาสตร์อะไรนี่แหละทักอย่างนี่แหละเป็นห้างครับ ไอ้ฝันนะ แหลมทอง แหลมทอง สาย7ถนนแหลมทองสาย7ครับ แต่ผมว่าสู้ไอ้ A54 ไม่ได้นะ มันไม่ค่อยเห็นนะ ขนาดผมเปิดแฟลชแล้วนั่นนี่ เหมือน ไฟมันน้อยอ่ะ ไฟมันน้อยจริงๆฝั่งนี้ยังไม่ได้ล้างครับ แต่ก็คือล้างมาบ้างแล้ว มันก็เนี่ย ล้างมาบ้างแล้ว แต่ก็คือผมว่างไง ผมก็อยากล้างอ่ะ นะครับ น้ำอลาดเลย ก็ได้โทรไปบอกเฒ่าแก่ นี่ครับ อะไรโนเปิลเอสโนเปิลโนเปิล โนเปิลครับ ตรงนี้มันจะเป็นสี่แยกครับฝั่งนี้ ไม่รู้ไปไหนแต่ฝั่งนี้อ่ะ ผมไปไอ้อะไรวะ ห้างเดอะมอลล์อ่ะนี่เลี้ยวไปนี่ เลี้ยวซ้าย ซ้ายน่าจะตรงไปมั้ง เจอสี่แยกนั้นน่ะ ตรงไปอีก ก็บอกไม่ถูกนะ แล้วก็โทรไปหาเถ้าแก่ว่า ฮัลโหลเถ้าแก่ โทรศัพท์ผมพัง ไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย มัน error อะไรเครื่องเปิดเครื่องไม่ได้เลย อันนี้ผมใช้ โทรศัพท์ลูกน้องช่างเจโทรมาหา เถ้าแก่เขาก็บอก เออ ไปซื้อเครื่องใหม่เลย โอ้โห ดีมากเลย ซื้อเครื่องใหม่เลย เดี๋ยวซื้อให้เขาว่า ซื้อให้แบบไหน <laughs> เขาว่าจะซื้อให้ แล้วก็ ให้ โทรหา พี่บี มาหาผมด้วย แกก็โทรจริงนะ แล้วก็แกได้โทรไปหาช่างเจด้วย บอกว่าถ้าช่างเจอยู่นู่นน่ะ ให้ ซื้อโทรศัพท์ให้ผมก่อน แล้วเดี๋ยวเขาโอนให้ แล้วทีนี้ ช่างเจก็โทรมาหา ผม แต่ซิมผมอ่ะยังอยู่ในเครื่องของพี่เอก ลูกน้องช่างเจอ่ะ พี่เอก แล้วก็ โทรมา ผมก็บอก ช่างเจว่า ผมได้โทรไปหาแล้ว เถ้าแก่บอกว่า ให้ผมไปซื้อโทรศัพท์ แล้วก็ รอพี่บีมา หา แกก็ บอก เถ้าแก่ ลูกพี่ แกจะบอกว่าลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่เองอ่ะ ให้พี่ซื้อโทรศัพท์ให้เอง แต่คือแกไม่ได้อยู่ แถวนี้ไง แกไปที่ไหนหรอก ไปอุดรไปอะไรนี่แหละสักอย่างไปซ่อมรถครับ แกจะมาถึงพรุ่งนี้เช้า ก็ผมก็ได้แต่ รอผมก็จะเอารถมาซ่อมด้วยไง นี่ก็ พี่บีเขาก็มาถึงพอดีครับ แกก็พาไป ที่ห้าง โอ้โห ห้าง ร้านโทรศัพท์นี่มันอยู่ชั้น ไม่ชั้น4ก็ชั้น3นี่แหละ ที่ผมไปซื้อ ก็งานเข้าเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไร โอ้ เสียดายเลย ต้องเข้าศูนย์ครับ เครื่องนี้ ต้องเอาเข้าศูนย์อย่างเดียว ผมเกือบไม่ได้ลงคลิปแล้ว ไปก็ เดิน เดินทักรอบหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ เจอร้านที่ถูกโฉลกครับ ร้านที่แก พูดดีอยู่นะ พูดดี แนะนำลูกค้าดี ผมบอกเขาถามว่า จะเอาเครื่อง ราคาเท่าไหร่ เอารุ่นไร ผมบอกว่าเอา Oppo แล้วเขาแนะนำให้ รุ่นนั้นรุ่นนี้ อะไร vivo อ่ะ vivo แกก็ว่าดีอยู่นะ vivo แต่ผมก็ ว่าจะเอา vivo อยู่ มัน 4,000 กว่าบาท 4,000 เท่าไหร่ 4,500 ป่ะ แต่ดูไปแล้วส่ง <laughs> มันไม่ถูกอ่ะ ไม่ชอบครับ เลยต้องเอา Oppo แล้วก็ เดี๋ยวปิดไฟดีกว่า แล้วก็ทีนี้ ไอ้ Oppo เครื่องนี้เขาขายอยู่ที่ เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อะ 5,950 ฮะ แต่ ผมไปลดราคาเขา ลดได้เหลืออยู่ 5,000 แต่ได้เขาลดให้เหลืออยู่ประมาณ 5,500 ผมว่า เอ๊ะ 5,000 ได้เปล่า ว่าเอาได้ถ้าจะซื้อเอาไปเลย 5,000 นอกนั้นได้ออกเองออกให้ <laughs> อุ๊ยนักเลงพอ นักเลงพอมากเลยครับ คนขายนี่ ผมอยากแนะนำเลยร้านนั้นดีมากเลยต่อรองได้ครับ คุยกันได้ แต่ก็คือว่า ยังไงอะ วันนี้คลิปยาว ยาวหน่อย คุย1 นาทีหยุดคำ <laughs> โอ้ แต่สุดยอดเถ้าแก่ดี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 ครับ ให้ ซื้อโทรศัพท์ให้ ถ้าหักตังค์เนี่ยเท่ากับผมเบิกไป 12,000 แล้วนะเนี่ย รอบแรกอ่ะผมเบิกไปแล้ว 4,000 ค่าข้าวนะ ค่าข้าวเบิก 4,000 แล้วก็ โทรศัพท์นี้อีก 5,000 แล้วก็เบิกอีก 3,000 เป็น 12,000 ละ แต่นี้ค่อยดูว่าสิ้นเดือนอ่ะ เขาจะหักเปล่าถ้าเขาไม่หักก็คือว่า ผมก็เท่ากับ ได้โบนัส 5,000 นี้คือเท่ากับดูแลที่ดูแลรถเขา จะดีไม่ดี ก็โอ้โหมืดตึบ จะดีไม่ดีก็อยู่ที่ว่า FC ก็แล้วกันครับ ผมดูแลรักษารถดีไหม รถสะอาดไหม คือผมเช็ครถตลอดครับ แล้วก็อีกอย่าง ล้างรถด้วยครับ ไม่ใช่ว่า สักแต่ขับอย่างเดียวไม่ใช่ครับ ก็ดูเอา นี่ดำปืด ดำปืด สะอาดแค่ไหนครับ ไม่ได้ว่า ชมตัวเองเท่าไหร่นะครับ ก็ยอตัวเอง <laughs> ก็ ไม่มีอะไรมากครับแค่ มาระบาย อยากให้รู้ว่าทำไมถึงวันนี้ผมไม่ถ่ายคลิป ก็โทรศัพท์พัง ก็เครื่องนี้ก็จะเอาไปเข้าศูนย์ ศูนย์จะอยู่ที่ อยุธยา ครับ ก็รอวัน ว่างนี่แหละครับ ก็น่าจะเป็น พรุ่งนี้มั้ง พรุ่งนี้แหละ น่าจะได้ไปอยู่พรุ่งนี้ ก็รถนี้ก็ซ่อม ยังไม่จบ ต้องเปลี่ยนซีล เนี่ยมันเยิ้มตรงนี้ครับเนี่ยไม่ รอยมันเยิ้มนั่นน่ะ ตรงคอตรงนู้น มันเยิ้ม เปลี่ยนซีลแล้วก็ สายอะไรหลุดอีกแล้ววะ เนี่ยสายหลุดนะ น่าจะเป็นไฟถอยอะ นี่สายมันหลุด หลุดได้ไงวะ ต้องหาอะไรมาแปะแล้วเนี่ย แต่ดีนะผมยังไม่ได้เปิด ถ้าเปิดนี่ช็อตแน่ ไฟถอยอ่ะ ผมไม่ได้เปิด นี่ ไฟถอยครับ เป็นไฟถอย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ